ระบบรากค้ำจุนของ 9979c จะเป็น2ชั้นเลยนะครับ เกือบทุกต้น แล้วก็มีความแข็ง ความเหนียวนะครับดึงไม่ขาดเลยนะครับดึงไม่ขาดไม่หัก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเราทุกคนมาดู 9979c นะครับที่มีอายุประมาณ60วัน ว่าขบวนการสร้างเมล็ด จะอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ลุยกันครับ แปลงนี้ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์ 9979c ที่มีอายุประมาณ60วันนะครับ ตอนนี้ก็ มีดอกมีเกสรมีละอองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลุยเข้าไปข้างในกันนะครับ ว่ากระบวนการผสมสร้างเมล็ดเกิดขึ้นอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ ต้นสูงมากเลยนะครับแปลงนี้ สูงลิบเลย ระดับฝักนี่นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบเมตร70เลยนะครับ จากด้านล่างขึ้นมา เขียวเลยนะครับต้นเขียวเพราะว่าแปลงนี้นะครับ ได้ผล ค่อนข้างจะดีนิดหนึ่งนะครับไม่ค่อยทิ้งช่วงมาก มาดูที่รากกันนะครับ แล้วก็ลำต้น ละอองเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่ามี ละอองเกสรแล้วคันนิดหนึ่ง ระบบรากนะครับมีรากค้ำจุนเรียบร้อยแล้วเป็นรากค้ำจุน2ชั้น เหนียวนะครับรากค้ำจุนเขาจะเหนียวแล้วก็แข็ง แข็งเหนียวนะครับเพื่อป้องกันการโค่นล้ม นี่รากค้ำจุน ระบบรากค้ำจุนของ 9979c จะเป็น2ชั้นเลยนะครับ เกือบทุกต้น แล้วก็มีความแข็ง มีความเหนียวนะครับดึงไม่ขาดเลยนะครับดึงไม่ขาดไม่หัก ลำต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ของลำต้น ประมาณนี้นะ ปอกเปลือกออกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ของลำต้น ใบก็จะเป็น ลักษณะเป็นใบ เล็กยาวนะครับใบเรียวยาว สีออกเป็นสีตอง เดี๋ยวมาดูที่เกสรกันนะครับ โอ้สูงมากเลยนะครับสูงลิบเลย นี่ครับ ไม่ทราบว่าทุกคนพอมองเห็นกันไหมครับแหงนหน้ากันหน่อยนะครับ มีเกสรมีละอองเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้กระบวนการผสมก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า เกือบ 100% นะครับประมาณ 80-90% แล้วนะครับ อายุ60วัน มี ละอองเกสร มีละอองเกสรแล้วนะครับ ก็สีเหลืองๆที่เราเห็นตรงนี้ เป็นละอองเกสรนะครับ ส่วน ที่ฝักนะครับก็จะมีไหม เรียบร้อยแล้วนะครับไหมเกิดขึ้นแล้วแต่ก็ยัง ไม่ 100% นะครับ เดี๋ยวก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆอีกนะครับเพราะว่าขนาดฝักเขายังเล็กอยู่ประมาณนี้เองนะครับ อายุ60วันนะครับ เราลุยเข้าไปดูที่ครับว่ามีฝักที่โตๆกว่านี้ไหม อย่างตรงนี้นะครับ ไหมยาว ไหมยาวเลยนะครับ ไหมยาว นี่การผสมเกิดขึ้นเลยนะครับ ไหมยังมีความชื้นนะครับ แล้วก็ขนาดฝักที่อายุประมาณ60วันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ระดับฝักนะครับอยู่สูงในระดับเดียวกันเลย ระดับเดียวกันเลยนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับขบวนการผสมก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เต็ม 100% นะครับเพราะว่าไหมสามารถที่จะออกมาได้อีกนะครับยังอยู่ด้านใน เพราะว่าขบวนการผสมนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ 60-65 วันนะครับถึงจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่อันนี้อยู่ประมาณ60กว่าวันนิดๆนะครับก็ยังมีระยะเวลาที่ไหมจะ ออกมาเพื่อผสมได้อีกนะครับ นี่ก็เป็นขนาดฝักนะครับของอายุ60วันของพัน 9979c ฝักไหมนะครับ แต่สูงมากเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ ได้ฝนค่อนข้างจะดี อันนี้ถ้าถามหนุ่ยว่าฝักขนาดนี้ผสมเต็ม 100% หรือยังยังนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไหมยังน้อยอยู่แล้วก็ยังสั้นอยู่ มีโอกาสอีกประมาณ 60-70% นะครับที่ไหมจะ ออกมาได้อีกนะครับ ก็เป็นพัน 9979c นะครับ ใบยังเขียวเลยนะครับ แต่ที่ระบบรากค้ำจุนนี่นะครับ เป็นระบบรากค้ำจุน2ชั้นเลยนะครับ นี่ครับฝนตกนะครับฝนตกบ่อย ฝนตกบ่อยนะครับดินก็ ยังเปียกเลยนะครับยังชื้นอยู่ ยังชื้นอยู่นะครับ ยังเป็นก้อนนะครับ ก็ถือว่าพอได้เลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ที่ได้ฝนพอดีกับจังหวะ ถึงได้มีความสูงค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เป็นห่วงเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการโค่นล้ม ถ้าเกิดเจอลมแรงๆเข้าไปนะครับ บางคนว่า 9979c เนี่ย เป็นข้าวโพดที่มี2ฝัก แต่ถ้าเราปลูกในระยะประมาณนี้นะครับระยะประมาณ 20-25 เซนต่อ1ต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเป็น ข้าวโพดต้นเดียวฝักเดียวนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่มีระยะ ห่างเว้นช่วงไป สัก1ต้น ก็มีโอกาสเกิด2ฝักได้นะครับแต่ฝัก2เนี่ย จะ ไม่ค่อยใหญ่มาก จะเป็นเหมือนกระเพาะนะครับกระเพาะน้อยๆแต่ก็มีเมล็ดนะครับ กำลังสวยเลยนะครับไหมเป็นสีแดงนะครับสำหรับ 9979C ละอองเกสรก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยเข้ามาตามกันต่ออีกทีนะครับให้กระบวนการผสมเนี่ย เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ก่อน แล้วก็มีเมล็ดเป็นสีเหลืองแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาตามดูอีกทีว่า ผสม เต็ม 100% หรือเปล่านะครับ สำหรับ 9979C สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ